มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาฏทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เบนซ์รามอินทราโชว์รูมใหม่ ศูนย์ซ่อมใหญ่และที่เบนซ์ทองหล่อ ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก ทุกคัน ทุกรุ่น ทุกราคามาทองหล่อ แถมฟรีทริปแฟรงก์เฟิร์ตมอเตอร์โชว์
บินกับการบินไทยพักโรงแรม ห้า ดาว วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น ทั้งงานซ่อมและงานขาย พลอยจะไม่ยอมให้ใครขายตัดราคาถูกกว่าเป็นอันขาด
เราอยู่ทุกวันละครับ
พี่อยู่ทุกวันนะครับพี่อยู่ทุกวันนะคะ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เบนซ์รามอินทราโชว์รูมใหม่ ศูนย์ซ่อมใหญ่และที่เบนซ์ทองหล่อ ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก ทุกคัน ทุกรุ่น ทุกราคามาทองหล่อ แถมฟรีทริปแฟรงก์เฟิร์ตมอเตอร์โชว์
บินกับการบินไทยพักโรงแรม ห้า ดาว วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น ทั้งงานซ่อมและงานขาย พลอยจะไม่ยอมให้ใครขายตัดราคาถูกกว่าเป็นอันขาด
เราอยู่ทุกวันละครับ
พี่อยู่ทุกวันนะครับพี่อยู่ทุกวันนะคะ
ส่ง อี เอ็ม เอส กับไปรษณีย์ไทย สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอน ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่าน คอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ หนึ่งห้าสี่ห้า คุณผู้ชมฮะโรตีภูเขาไฟ
อ่า
มีแต่เขาทำสูงเขาแข่งกันเรื่องความสูงของแต่ละสาขา
ใช่ตอน หลายสาขานี่รับกันนะ
อ่า แต่ที่นี่
ขนาดนี้
เป็นสาขาแรกนะฮะแล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์
เขาจะเอาปากไปกัดแล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
โรตี
อันนี้จะเป็นโรตี
โรตีเป็นเบส
ที่ร้านเรียกโรตีทิชชู่ครับ
โรตีทิชชู่
กรอบๆจะขายดีมากครับพี่
โอ้โห กรอบหอม ไม่รู้จะให้คำอะไรดี
แล้วแฟรนไชส์ของโกชาชักเนี่ยไม่ใช่ว่าใครมีเงินก็ซื้อได้นะครับ
อืม
ปฏิเสธมาหลายรายนะครับ วันดีคืนดีมีรถเบนซ์นะฮะขับมาจอด
อ่า
แล้วก็จะบอกว่าผมจะขอซื้อสูตร
อ่า
ขายไหมจะเปิดทีห้าสาขาสิบสาขา
อ่าฮะอ่าฮะ
คือถ้ามาแนวเนี้ย เตรียมตัวเจ๊งได้เลยพี่
อรุณสวัสดิ์เช้านี้ท่านผู้ฟังที่เคารพเมื่อสักครู่นี้ฮะได้ยินเสียงไปเป็น โปรโมทรายการ CEO Talk ทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ออกอากาศวันนี้นะครับบ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองโมง ร้านนี้ตั้งอยู่แถวแถวราชวัฒน์นะฮะท่านใดที่สนใจนะฮะอยากจะไปหาเครื่องดื่มกับของหวานนะฮะรับประทานดับร้อนนะฮะแล้วก็เป็นวันหยุดที่ อากาศดีเช้านี้ฝนตกในหลายพื้นที่นะผมขับรถจากที่บ้านมาสถานี ตกโปรยปลายตลอดเส้นทางนะฮะก็เป็น สภาพอากาศที่เมื่อความเย็น จากประเทศจีนนะแผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยนะฮะความกดอากาศสูงมาเจอกับมวลอากาศร้อน ก็แน่นอนนะฮะเขาเตือนไว้ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นั้นกรมอุตุบอกพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะฮะในหลายพื้นที่ก็คงจะต้องเฝ้าระวังกัน ลองดูนะฮะร้านนี้มีคุณบอยเป็นเจ้าของนะฮะชื่อร้านก็คือโกโรตีชาชัก หนุ่มน้อยคนนี้เป็นหนุ่มน้อยที่เติบโตมาในย่าน ปักใต้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช ค้าขายดีนะฮะเปิดมาได้ ประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีสองปีทำยอดขายต่อเดือนได้หนึ่งล้านบาทนะฮะต่อสาขาต่อเดือนหนึ่งล้านบาทไปดูครับเขาทำกันยังไงแล้วใครก็ตามที่หาอาชีพอยากจะเปิดร้านนะฮะอยากจะลงทุนที่นี่เขามีแฟรนไชส์นะฮะอย่างที่เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ ว่าไม่ใช่ใครมีเงินเขาก็จะขายนะมีลูกค้าหลายรายมีผู้ประกอบการเยอะแยะเลยมาอวดร่ำอวดรวย ขับมารถเบนซ์มาถึงเปิดกระจกบอกว่าเนี่ยอยากจะเปิดสาขาแบบอย่างนี้สักห้าสาขาสิบสาขา คุณบอยไม่ขายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมาลักษณะนี้ไม่ได้ตั้งใจทำเขาบอกเลยถ้าเป็นอย่างนี้เจ๊งแน่ๆลองไปตามดูครับโมเดลธุรกิจนั้นมีเรื่องราวที่จะมาเล่าขานกันนะในมุมมองของนักลงทุนเขาคิดยังไงเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ พรุ่งนี้นะฮะก็จะเข้าสู่เรื่องของการเลือกตั้งนะฮะล่วงหน้า นอกเขตนะฮะตั้งแต่ เปิดคูหาตั้งแต่ในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นครั้งแรกนะฮะที่ขยายเวลาในเรื่องของการลงคะแนนเลือกตั้ง ที่เดิมทีนั้น แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาออกไปเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาก็มีเวลามากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง จำนวน สองล้านหกแสน คนโดยประมาณ ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ล่วงหน้านอกเขตแล้วก็ในเขต ออกไปใช้สิทธิ์ครับใช้เสียงเลือกคนที่ท่านรักแล้วก็เลือกผู้สมัครจากพรรคที่ชอบ ลองดูครับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้นั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเมืองไทยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศครั้งสำคัญทีเดียว เราได้เห็นนะฮะเรื่องมาตรการประชานิยมออกมา เห็นแล้วจุกนะฮะหลายคนบอกเห็นแล้วจุกเลยเมื่อคืนนี้แฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งในทวิต นะฮะค่าแรง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ขั้นต่ำนะต่อวัน ปอตรีเงินเดือน สองหมื่น อาชีวะเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วเด็กจบใหม่เสนอนะฮะยกเว้นภาษีห้าปี แล้วยังจะเสนอยกเว้นภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อีกสองปี แล้วยังลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับบุคคลธรรมดาในการยื่นภกดเก้าสิบหรือเก้าสิบเอ็ด กรณีอย่างนี้จัดหนักเกินไปหรือไม่อย่างไรลดแลกแจกแถมประชานิยมโค้งสุดท้าย มันทำได้จริงเหรอในขณะที่หลายคนเตือนนะฮะกรณีอย่างนี้จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงเดี๋ยวช่วงที่สองครับไปคุยกันวันนี้คุณสวัสดิ์มาพูดคุยด้วยช่วงนี้พักสักครู่ครับ ช่วงเปิดโลกสนับสนุนโดยอร่อยน้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผลิตภัณฑ์ผักแปรรูปตาพ่อครัว by เอ็น เค Food Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ส่ง อี เอ็ม เอส กับไปรษณีย์ไทยสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอนส่งของมั่นใจตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่านคอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ หนึ่งห้าสี่ห้า
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหม พร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิ์ที่เราเป็นคนไทย ถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกล เลือกคนดีเป็นตัวแทน พัฒนาประเทศไทย หนึ่งเสียงส่งพลังจงใช้มันด้วยหัวใจ
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง อย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนา เลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชาก้าวไกลด้วยมือของเรา โอ้
ทุกทุกคนมีสิทธิ์
มีเสียงเท่าเทียมเหมือนกันเหมือนกัน
เข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะครับตอนนี้คุณสวัสดิ์อยู่ในสายนะครับไปทักทายท่านนะครับคุณสวัสดิ์ครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสวัสดิ์ฮะโค้งสุดท้ายเลือกตั้งนะฮะพรุ่งนี้แล้วครับจะเป็นการที่คนจะลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้ามีมากถึงสองล้านหกแสนคนเนี่ยนะฮะเริ่มเปิดคูหาตั้งแต่ในเวลา แปดนาฬิกาไปจนกระทั่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วเราได้เห็นนะไม่เกินความคาดหมายแต่อย่างใด นโยบายประชารัฐนะฮะนโยบายประชานิยมออกมานะฮะจากพรรค พลังประชารัฐคุณสวัสดิ์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดันค่าแรงขั้นต่ำ อยู่ที่วันละ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ประกันรายได้นักศึกษาจบ ปริญญาตรีเงินเดือน สองหมื่น เงินอาชีวะสำหรับเด็กๆจบสายอาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับคุณสวัสดิ์ ปรากฏว่าเสียงตอบรับจากภาคธุรกิจบอกเองครับว่าขายฝันมันเป็นไปไม่ได้คุณสวัสดิ์คิดเรื่องนี้ยังไงครับ
อันนี้มันแน่นอนครับนะฮะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่พรรคประชารัฐนะฮะเรา
ครับ
ต้องให้ความเป็นธรรม ทุกพรรคเหมือนกันหมดครับ
ครับอืม
ขึ้นค่าแรง
อืม
นะครับขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับไม่ใช่วิธีทางแก้นะฮะ
ครับ อืม
เพราะงั้นเนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยนะครับ ผมไปอังกฤษเมื่อประมาณ เกือบเดือนที่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ตกใจผมลงจากเรือบินปั๊บผมเข้าไปเช็คอินผมนึกว่าผมเข้าประเทศอินเดีย
ที่ลงสนามบินที่ฮิสโทรเนี่ยนะฮะที่ลอนดอน
ใช่ครับเพราะว่าอะไรพอเข้าไปเช็คปั๊บเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ครับ
อินเดียแอฟริกา
เออ ฮะ
นะครับถ้ายุโรปเนี่ยนะก็ยุโรปมาจากโปแลนด์ไปมาจาก
ยุโรปตะวันออก
โครเอเชียนะฮะฮังการีนมาทำงาน
ฮะ
แท็กซี่ก็เป็นชาวอินเดีย
ครับอืม
นะฮะชาวปากียิวนะครับ
อืม
แล้วก็ร้านอาหารเหมือนกันก็เต็มไปด้วยเนี่ยนะเกาหลีญี่ปุ่นจีนแล้วก็ชาวอินเดีย
ครับ อืม
เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยนะคนเจ้าของถิ่นเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ทำงานกัน
เป็นเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะ ไอ้คำว่าต้องการเนี่ยนะฮะ
อืม
เอ่อ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกสังคมใช่ไหมฮะต้องช่วย
ครับ อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วิธีทางแก้ที่ถูกต้อง
ครับ
นะฮะ
อืม
บางอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ผมพูดไปแล้วเป็นสิบปีเนี่ยนะฮะ บางโรงงานเนี่ยนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องเนี่ยนะฮะ เอ่อให้ขึ้นเงินเดือนอย่างเดียวนะครับให้ทำเป็นพีซเนี่ยนะเป็นชิ้นๆเนี่ยนะกรุ๊ปนี้นะฮะสมมติทำแปดชั่วโมงได้สิบชิ้นถ้าทำแปดชั่วโมงเนี่ยนะได้สิบสองชิ้นเนี่ยนะครับแปดคนเนี่ยนะฮะ
ครับ
สี่ไอไอไอสี่ชิ้นนี่ คุณได้ค่าแรงไปเลย ได้ incentive ไป
อ๋อ นึกออกแล้วครับ โมเดลนี้ อืมๆ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเวลานี้เนี่ยนะฮะ ประเทศเรากำลังผมไม่อยากจะว่าโอเค กำลังพัฒนายังเรียกว่าด้อยพัฒนาไอ้กำลังพัฒนาเนี่ยนะผมพูดมาหลายสิบปีแล้วแต่วันนี้กลายเป็นด้อยพัฒนา
กลับไป กลับไปหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
ทำไมเนี่ยนะครับอย่างที่ผมพูดเลยนะว่ากุญแจดอกสำคัญของประเทศไทยมีอยู่สองดอก นะฮะ
อืมรถไฟ
เรื่อง รถไฟกับ
ของไทย
ขุดคอข้อกระ
ครับ
นะฮะมันเริ่มยังไงครับเวลานี้เนี่ยเริ่มเนี่ยนะ
อืม
ผมพูดไปแล้วผมไม่ได้อิจฉาใครนะครับ
ครับอืม
นะฮะไอโครงการเตะหมูเข้าปากหมานี่เลิกกันทีหนึ่ง
มัน แต่มันก็ยังเห็นอยู่นะครับ ที่ออกมา
ใช่ครับ
อืม
นะผมถึงบอกว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับที่ข้างเคียงนี่เยอะแยะเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำไมเราไม่มารวมกันเป็นโครงการหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าทำแล้วสร้างคอมเพล็กซ์ใหม่นะฮะ ให้คนเขาขายของมีงานทำ
ครับ อืม
แล้วก็เลิกกันทีเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านไปขอที่ทำกินให้สิบไร่ห้าไร่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มันไม่ได้ช่วยหรอกไม่มีไม่ ไม่มีเนี่ยนะเขาเรียกว่า economy scale
อืม ไม่คุ้มทุนนะครับในการลง
นะฮะ ให้ไปสิบไร่คนนี้กันคนนี้ออกเนี่ยนะไม่แบ่งที่กันออกเนี่ยนะ
ครับ
หายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยที่ดิน
ที่เป็นคันทางเดินนะครับ ของแต่ละที่แต่ละแปลง
ใช่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
วันนี้เนี่ยนะถ้าสมมุติว่าสักวันหนึ่งเนี่ยนะครับคนคนตกงานเขาไม่ได้ทำงานเขาไม่มีเรคคอร์ดกับการเป็นชาวนาแต่เขาเกิดเป็นคนไทยแล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเดินเข้าไปก็บอกเขาขอที่ทำกินได้ไหม
ครับ อืม
รัฐบาลจะจะปฏิเสธเขายังไงเอ้ยมึงเป็นคนไทยก็จริงแต่มึงไม่เองไม่ได้ชาวนา
อ๋อ ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
มันจะ สร้างปัญหาแตกแยกมากๆในอนาคตแล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีนักการเมืองบางพรรคออกมาพูดบอกไอ้สปกหนึ่งเนี่ยนะให้เอาไปขายได้
อืม อืม
ขายให้กับเศรษฐีคนไหนก็ได้คนที่ไปซื้อไปแต่ว่าจะต้องทำ เกษตรเหมือนกัน มึงก็ตายอยู่ดี
ที่เขาเรียกโฉนดทองคำนี่แหละครับ อันนี้ ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะเรียกหาอะไรก็ไม่รู้นะครับ
<chuckles> ครับ
เวลานี้ผมรำคาญตายห่าแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลานี้เนี่ยนะฮะ
อืม
วันนี้เริ่มต้นไม่สายเกินไปหรอกครับ
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราคุยกับจีนจีนเป็นคนมีประเทศที่มีเหตุผลแล้วมันต้องยอมรับว่า นะฮะ จีนทางทางใต้เนี่ยนะครับไม่มีทางออกทางทะเล
เสฉวน ยูนาน ตรงนั้น
เวลานี้ถึงแม้ว่าอยากจะขุดแม่น้ำโขง
ครับ ก็ทำยากนะครับ ทำยาก มันตื้นเขินทุกวันแม่น้ำโขงเนี่ยครับ
เพราะสิ่งแวดล้อม ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะเรามาเริ่มใหม่เถอะนะนะฮะไอ้เรื่องของ เอ่อขุดคอคอดกระหรือว่า นะฮะไอ้ รถไฟ
คุณสวัสดิ์ฮะไอไอโครงการดีๆอย่างเงี้ยเราเห็นมาพูดคุยกันมาหลายรัฐบาลนับสิบปีสิบปีรัฐบาลแต่ละรัฐบาลไม่ได้มองเรื่องนี้เป็นยุทธศาสตร์ในการที่จะนำพาประเทศเป็นเพราะอะไรฮะคุณสวัสดิ์
นะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเอาหนังมาให้ดู
ครับ
นะ How
อ่า อืมเรื่องอะไร ครับ
a Man Who Built America
อ๋อ
เริ่มจากรถไฟ
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็มีเนี่ยนะฮะทำโรงเหล็กทำอะไรต่อไปเยอะแยะเลย
ครับอืม
นะฮะแล้วก็รถไฟเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะก็เป็นสร้างเมืองนะฮะแต่วิธีการเนี่ยนะฮะวันนี้ในอดีตเนี่ยนะฮะมันกับวันนี้เหมือนกันนะผู้มีอิทธิพลเข้าไปยึดที่ค่าเจ้าของที่
อืม อืม
ของเราตอนนี้ใช้อำนาจรัฐเนี่ยนะสั่งเวรคืนที่ดิน
ครับ ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วเวรคืนยังไม่เป็นไรนะครับไอ้ที่ที่ออกไอ้ที่ข้างในเนี่ยออกไม่ได้อีก
เป็นที่ตาบอดไปเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ผมบอกวิธีทางแก้ทางเดียวก็คือทางนี้ นะฮะไอ้ขึ้นค่าแรงสี่สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับมันไม่มีทางหรอกครับที่จะทำได้นะฮะคุณจะขึ้นไปเนี่ยนะสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ inflation มันก็จะตามมา
ค่าครองชีพก็ตามมา ใช่
ใช่ครับ
ใช่
นะครับและเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงครับคนไทยตกสี่ตกงานสี่ล้านคนแต่คนต่างชาติเข้ามาสี่ล้านคนมันหมายถึงอะไรวะ
อืม ใช่อันนี้อันนี้มันตัวเลขมันมันตรงกันข้ามกันกับ แรงงานต่างด้าวนะครับครับ
ใช่ไหมคนไทยจะต้องเริ่มคิดเนี่ยนะว่าเอ้ยมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยนะเริ่มได้
ฮะ อืม
อย่างไอ อาชีวะผมพูดแล้วนะฮะไม่ใช่ว่าตั้งเงินเดือนเฉยๆนับรับงานตั้งแต่วันแรกเลยปีวันนี้เปลี่ยนกฎหมายซะ ให้เนี่ยนะฮะ
อืม
โรงเรียนเพาะช่าง
ครับ
รับงานได้
ให้โรงเรียนรับงานแล้วก็ให้เด็กๆเขาจัดกลุ่มในการทำงานนะฮะ
ปีปีหนึ่งเรียนทฤษฎีบ้าง
อา
ปีสองเนี่ยนะ on job on field เลยรับซ่อมรถเนี่ยนะรับพ่นสีรถเนี่ยเคาะรถเนี่ยนะครับ
อืม skill ช่างทั้งนั้นเลยพวกนี้อืม
แล้วก็รับ คนที่เรียนจบดีไซน์เนี่ยนะจะออกมาดีไซน์เฟอร์นิเจอร์โอเคก็มีโรงเรียนช่างไม้นี่
ครับ ใช่มีช่างไม้ครับช่างเลื่อยช่างฉลุมีหมด
ช่างไม้ช่างแฟชั่นเนี่ยนะฮะ
อืม
เยอะแยะเลยเนี่ยนะออกมาและที่ของหลวงเนี่ยนะไอ้ใต้ทางใต้ทางด่วนรถใต้ไอ้ทางด่วนรถไฟเนี่ยนะกันให้เขาทำมาหากินให้พวกมึงไปดูงานที่ญี่ปุ่นมึงไม่เห็นเหรอใต้ทางด่วนนะ
ใช่เขาจัดพื้นที่เป็นพื้นที่ขายของขายสินค้าชุมชนนะครับอืม
ใช่ครับ ออท็อปนะฮะ
ใช่อืม
ผมผมถึงบอกไงผมพูดมาสิบสิบปีจนกระทั่งผมรำคาญตายห่าแล้ว
เออ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าขึ้นเงินเดือนเนี่ยเขาอยู่ได้และงานบาง
อืม
งานบางอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับให้ incentive
ผลตอบแทนนะครับอืม
ใช่ครับ
เป็นแรงจูงใจ
นะครับไอ้ธุรกิจอุตสาหกรรมบางตัวเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
มันมีความจำเป็นอะไรครับต้องใช้เทคโนโลยี ไอ้การเม้นเย็บเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะ
อืม
หลายหลายตัวเลยแม้กระทั่งไอ้ recep ในนั้นไอ้ไอ้ไอ้ reception ในโรงแรมอย่างเงี้ยบ้าบอคอแตกมา
ครับ ไปใช้ เอ ไอ ใช่ไหมฮะ
มันจะใช้หาอะไรผมไม่เข้าหรอกอืม
<chuckles> ครับ
นะฮะ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะมนุษย์ต้องคิดหน่อยแล้วว่านะว่า
อืม
มันจะต้องช่วยกันว่าทำยังไงถึงสร้างงานให้คนเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่มีความเชื่อในโลกนี้เลยว่าพวกมึงสามารถคนทำทำทำให้คนในประเทศมึงรวยเท่ากัน
อืม คุณสวัสดิ์ครับ เราเห็นโค้งสุดท้ายเรื่องของการใช้โครงการประชานิยม ทุกประเทศนะฮะ หลายประเทศทั่วโลกเขาก็ใช้กัน ทีนี้ เราดูเหมือนพรรคการเมืองหลายพรรคจะอัดหนักเรื่องของการแจกจ่ายทุกอย่างให้กับผู้ที่จะลงคะแนนนะคุณสวัสดิ์
ใช่ครับพยายามจะแจกและอีกอย่างหนึ่งนี่นะไอ้ห่วงนี้จะมารัดคอมึงเนี่ยนะ
อืม
สั้นมากเลย เวลาเนี้ย
อ่า ครับ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะก็เรียกว่า
อืม
เป็นนักการเมืองเนี่ยนะเอาจุดอ่อนของคนเนี่ยนะมาเป็นข้อได้เปรียบระยะสั้นต่อไปนี้ประเทศมึงก็ตาย
แล้ว แล้วเราจะเดินกันยังไงครับ ในเมื่อขณะนี้ดูเหมือนพรรคประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐจะพยายามจะแย่งขึ้นตำแหน่งอันดับสองให้ได้เลย
ผมบอกว่าโอเค
อ่า
อาชีวะเนี่ยนะรับงานเดี๋ยวนี้เลย รับอะไรนี้ผมมีความเชื่ออำนาจรัฐเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
สั่งเลยบริษัทก่อสร้างเนี่ยนะจะต้องใช้คน
เท่าไหร่ เท่าไหร่
รับจ้างงานเนี่ยโอเคไปหาโรงเรียนพวกนี้
อ่า แต่ในขณะเดียวกันเด็กอาชีวะจำนวนประมาณสักหมื่นกว่าคนก็ถูกรัฐบาลผลักดันเข้าไปเสริมในพื้นที่ อี อี ซี แล้วนี่ฮะบางส่วน
ถ้าเสริมแล้วได้งานทำก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถูกไหมครับเราก็ต้องสร้างคนใหม่อะนะเวลานี้เนี่ยนะฮะง่ายนิดเดียว
อืม อืม ทำยังไงครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็โรงเรียนมันมีอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับ เวลานี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าโอเคเวลานี้อู่รถเคาะพ่นสีเนี่ยนะมันขาดตลาด
ครับ ไม่มีช่างฮะคุณสวัสดิ์ ช่างขาดแคลน
ไม่มีครับ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็
ส่วนใหญ่เขาเสนอเปลี่ยนตัวถังอะไหล่อย่างเดียวชิ้นส่วนหมด ไม่มีการซ่อมไม่มีการเคาะ
มันคิดแบบง่ายๆเนี่ยว่าไอ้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 พวกนักการเมืองบ้าพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
จะให้ใช้อิเล็กทรอนิกส์จะเลิกหมดไอ้ไอ้ไอ้รถมันเบนซินแล้วมันจะใช้เงินอีกกี่ล้านล้านบาทเพื่อจะซื้อรถพวกนี้
ใช่ ในขณะที่รถ ที่เป็นเทคโนโลยีรุ่นกลางเก่ากลางใหม่ก็ยังมีคง คงวิ่งอยู่หลายล้านคัน หลายสิบล้านคันนะครับ
ใช่รถเนี่ยถ้ามึงดูดีๆเนี่ยนะห้าสิบปีก็ยังใช้ได้
อ่า ถ้าดูแลดี
เฮ้ยมาดูที่รถผมเนี่ยนะแล้วคุณไปวัดดูว่ามันมีฝุ่นออกไหมมีควันดำไหม
อ่า อ่า ไปดูค่ามลพิษนะครับ ที่มาจากไอเสีย
ใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะวันนี้เนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
ต้องใช้เด็ดขาดอย่างบราซิลอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาอ้อยทั้งต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาทำเป็นน้ำตาลไอ้ทำเป็นแก๊สหมดเลยไบโอแก๊ส
แล้วก็ไป
มาห้าหกสิบปีแล้วตอนนั้นผมไปบราซิลเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ผมนั่งรถโฟล์คสวาเกนจาก airport ไปโรงแรมนะฮะเขาใช้เนี่ยนะฮะ
อ่า ไบโอแก๊สไบโอดีเซล
มาจากแก๊สโซฮอล์
แก๊สโซฮอล์ใช่
ใช่ครับ
ครับคุณสวัสดิ์พูดประเด็นนี้มาก็ดีเลยครับ มีโพลนะฮะของสำนักกรุงเทพโพล บอกเองนะฮะว่านโยบายที่สำคัญและเร่งด่วนที่สุดที่ประชาชนอยากเห็นในรัฐบาลชุดใหม่ ขึ้นอันดับหนึ่งครับ หกสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มราคาสินค้าพืชผลทางการเกษตรที่คุณสวัสดิ์พูดมาทั้งหมดเลยเมื่อกี้ฮะอ้อยยางพาราข้าวข้าวโพดมันสำปะหลัง
แต่ว่าจะต้องทำเนี่ยนะให้เป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ครับ
ไม่ใช่สเปซสปะคนละห้าไร่สิบไร่นะฮะเวลานี้คุยกันมานานแล้วเรื่องนารวมนารวมเนี่ยนะครับ
อืม ไม่เห็นทำสักที
ไม่เห็นทำสักทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะเวลานี้กำลังจะแบ่งอีกแล้วว่าคนละสี่สิบไร่ยี่สิบไร่
ฮะ
เฮ้ย พวกมึงเอามีมีหัวไว้ตัดผมมึงวะเนี่ยแล้วมึงจะเป็นผู้ปกครองกูได้ยังไงวะ
อืม
แล้วประเทศกูจะดูอยู่ยังไง
คุณสวัสดิ์คิดยังไงครับเรื่องของต้นเหตุของการเมืองเมืองไทยที่เรามาเจอกับเรื่องของความวิบัติในขนาดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากนักการเมืองล้วนๆเลยเลยครับ
เกิดขึ้นจากนักการเมืองเพื่อเอาจุดอ่อนของคนในชาติเนี่ยนะเป็นจุดได้เปรียบ
ครับ
อย่างที่ผมพูดนะฮะว่าไอ้ห้าหกร้อยคนที่เข้ามาในเนี่ยนะมึงพูดสาบานกับกูมากว่ามึงไม่ได้ใช้เงิน
ทุกคนซื้อเสียงหมดหมายความว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
เออ
อืม
ครับ อืม
ผมถึงบอกว่าผมสงสารประเทศไทยเรานะฮะคนเข้ามาทำงานกี่ล้านคนและคนที่เขาเนี่ยเวลานี้แหละคนใช้ในบ้านผม
อืม ครับ
แล้วเป็นคนลาวใช่ไหมอยู่มาสี่ปีเขาตอนนี้เขาสร้างบ้านเขาไว้เองแล้วที่ลาว
โอ้โหน่าภูมิใจฮะเขาขนเงินกลับบ้านนะฮะเขาวางแผนชีวิตเป้าหมายก็คือวันหนึ่งหยุดการขายแรงงานกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศของเขา
ใช่ครับ แล้วมันอยู่ที่นายด้วยนะฮะนายเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
จ้างเขาแปดเก้าพันแต่ว่าเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ถูกไหม
ก็ก็มีพิเศษ
ถึงเดือนถึงอาทิตย์หนึ่งให้เขาไปก็ได้สี่ร้อยห้าร้อยอืม
พิเศษพรุ่งนี้ก็ดีใจแล้วครับใช่ได้กำลังใจ
ไปโถเอ้ยนะฮะ
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าผมพูดแบบผมรวยนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เราซื้อทั้งความซื่อสัตย์นะฮะขยัน
ครับ
เสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ได้หยุดอืม เพราะว่าผมจะให้เงินต่อเมื่อวันอาทิตย์ถ้ามึงหยุดเนี่ยกูไม่ให้
อ๋ออย่างนี้เขาก็อยากจะทำงานคล้ายๆ incentive นะที่คุณสวัสดิ์ใช้โมเดลนี้นะครับ
ใช่
อ่า
ใช่อืม
ใครๆก็ไม่อยากนอนในเมื่อลุกขึ้นมาทำงานก็ได้เงิน อ่า
ใช่ครับแล้วห้องเขาก็มีทีวีดู
ครับ ทุกอย่างเสร็จสรรพนะฮะ facility พร้อมเพรียงนะเราก็ดูแลเขาดี
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
เขาทำงานเนี่ยนะทำไมเขาสร้างบ้านเนี่ยนะฮะ
อืมนั่นคือเป้าหมายไงครับ
ที่ลาว อืม
อ่า
เนี่ยเพิ่งจะลาผมไปเนี่ยนะกลับไปบอกว่า กลับไปลาทำอะไร
อ่า
บอกว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่
โอ้โหดีใจฮะอย่างนี้เขามีเป้าหมายนะครับได้นายดีนะฮะแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะประกอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเงินเนี่ยนะครับถ้าซื้อความซื่อสัตย์ของคนได้จ่ายไปเถอะ
ประกอบกิจการงานต่อไปอืม แต่หาไม่ได้กับนักการเมืองไทยที่ตั้งใจจะปิดจะมาโกงอย่างเดียวนะฮะ
เวลานี้เนี่ยนะมัวแต่ว่าแจกเงินเลือกกูกูจะแจกมากกว่าแจกมากกว่าพวกมึงไม่เคยพูดเลยว่ามึงจะสร้างงานที่มั่นคงเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
ยังไงผมไม่ได้บอกว่าคุณสามารถทำให้คนรวยเท่ากันนะ
แต่งานสำคัญรายได้ที่จะหาเข้ามาก็สำคัญนะครับ
ใช่ครับอย่างที่โอเคหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
เพราะคุณใช้จ่ายออกไป เออ
สมมติคุณจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะครับเวลานี้สามร้อยเท่าเดิม
ครับ
บ้านที่เขาอยู่
อืม
นะฮะ เป็น commercial area เดินไปนิดหน่อยก็ถึงบ้านถึงถึงโรงเรียน
อ่า
เมียก็ทำงานอยู่ในหมู่บ้านนั่น
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เขาสบายไหมครับ
ทุกอย่างก็ชีวิตก็มีความเป็นดีอยู่ดี
เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณได้วันละห้าร้อยบาทแต่คุณต้องเสียเงินไปส่งลูก
อืม มันมันมันเป็นการจ่ายทางอ้อมหมดนะฮะพวกนี้
ใช่ครับเซฟทั้งอ้อมหมดเลยเนี่ยนะฮะผมไม่เข้าใจ
ครับ ใช่ ครับอืม
ทำไมแค่นี้ทำไม่เป็น
คุณสวัสดิ์ครับคุณสวัสดิ์คิดเห็นยังไงครับเรื่องของ New First Time Voter นะฮะโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆนะฮะที่ออกมา รอบนี้ มีมากถึงเจ็ดล้านสามแสนคนจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของคนพวกนี้สามารถที่จะเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนแปลงเรื่องการเมืองได้ไหมครับคนพวกนี้เราหวังกับเขาได้ไหมครับ
อาจจะได้ครับนะแต่ว่าขอให้ฝากคนรุ่นหนุ่มเนี่ยนะคิดดูนะครับว่า นะฮะ แล้วคุณจบมาเนี่ยนะฮะตอนนี้คุณไม่เป็น
ฮะ
คุณยิ่งตกงานคุณยิ่งหางานเข้ามาใหม่อีกนะเขาเป็นทหารเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ บังคับให้คุณไปเข้าคุกมาเสียเงินมาไม่ไม่จ่ายเงินให้คุณนะ
อ่าอืมครับ
ถูกไหมถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะพวกมึงจะไม่มีประเทศอยู่
อืม ใช่อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับสำคัญเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วเวลานี้เขาก็มองเขา
เออ
เพื่อนบ้านเขาก็มองเราถ้าประเทศใช้ถ้าประเทศไทยใช้พวกนี้เนี่ยนะ
ฮะ
ต่อไปเนี่ยนะล้ำแดนกันแค่ตารางนิ้วเดียวกูก็ไม่กลัวมึง
โดนแล้วครับยิงกันเลยครับอันนี้อืม
ถูกไม่ถูก
อืม
นะฮะขนยาขนของเถื่อนข้ามแดนมา
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
เราจะไปแข่งกับเขากูก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี
อ่า ที่คุณสวัสดิ์พูดมานี่นะครับท่านผู้ฟังครับเป็นหนึ่งใน โพลทางจุฬาเขาออกมานะครับนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยครับ สิบเก้าคณะเขาตอบแบบสอบถามอันนี้มานะครับว่านโยบายที่ เด็กรุ่นใหม่ชื่นชอบมากที่สุดหนึ่งในนั้นนะคุณสวัสดิ์ครับเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเรื่องนี้เรื่องยาวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปคุยกันวันนี้เวลาไม่พอนะฮะ
อันนี้เนี่ยนะแสดงถึงสปิริตที่นะคนพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถูกล้างหัวหมดแล้วนะฮะ
อืม ฮะ
มันใช้ไม่ได้แล้ว
เอาละครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปตามกันต่อครับวันนี้เวลาไม่พอ
นะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังไปเคารพธงชาติวันนี้ขอบพระคุณคุณสวัสดิ์ครับ ท่านผู้ฟังครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชา
มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาฏทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์